คนที่คุณนึกถึงนะคะ ถ้ามีอะไรที่อยากบอกคุณได้เขาจะบอกคุณว่าอะไร เออ <laughs> เป็นหัวข้อที่แปลกดีเนาะ คือ แล้วทำไมไม่บอกกันตรงๆ ทำไมต้องมาดูผ่านไพ่ <laughs> สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Awakening Guidance จากช่อง Awakening Era ภายใต้แบรนด์ Baan-Imsupaga บ้านแห่งกัลยาณมิตรที่นำความดีงามมาให้คุณจนอิ่มใจค่ะ คลิปนี้เป็น Pick a Card นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่า คนที่คุณนึกถึงนะคะ ถ้ามีอะไรที่อยากบอกคุณได้ เขาจะบอกคุณว่าอะไร แต่ว่ามีให้เลือกสองกองนะคะ สำหรับคนที่อยากเลือกกองที่หนึ่งนะคะเออแล้วก็สำหรับคนที่อยากเลือกกองที่สองค่ะ โอเค กดหยุดคลิปไว้ก่อนได้นะคะ แล้วก็เลือกจากเซนส์จาก intuition ของคุณได้เลยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งหรือไพ่ใบนี้นะคะ เนี่ยแตงกวาจะบอกว่าไม่ได้แบบว่าคุยกันจริงๆแหละ แต่รู้ไหมว่าเขาส่องคุณแบบส่องหนักมาก ส่องคุณผ่านโซเชียลอะค่ะ ส่องหนักมาก แล้วก็คนเนี้ยเขาเป็นคนแบบค่อนข้างรักษาภาพลักษณ์มากๆนะ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่เขายังไม่ค่อยแสดงตัว เพราะว่าเขาแบบ เขาค่อนข้างเป็นคนคิดเยอะ ห่วงภาพลักษณ์มากๆ แล้วก็เป็นคนภาพลักษณ์ดีด้วยนะคนเนี้ย แต่เขาส่องคุณผ่านโซเชียลหนักมาก แล้วเขาก็กลัวกลัวคนที่แบบว่าจะมองไม่ดีอะในความสัมพันธ์เนี้ย เขาค่อนข้างคิดเยอะอ่ะมาดูข้อความที่เขา ถ้าเขาบอกคุณได้ เขาอยากบอกคุณว่ายังไง เขาอยากบอกคุณว่า เขาว่าเป็นสายเปย์นะเธออะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือเขาว่าพร้อมเปย์ถ้าเกิดเขามาชัดเจนกับคุณเมื่อไหร่อ่ะ คุณไม่ต้องห่วงเลย เขาจะบอกคุณว่าเงินตรามากมีใช้ไม่ขาดมือ เออ เอาสิ อ่ะประมาณนี้ แล้วเขาก็บอกคุณว่าจริงๆอ่ะ เขาห่วงห่วงคุณ เขาเป็นคนขี้ห่วงขี้หึงห่วงแหนดั่งดวงหฤทัย เออ ก็เนี่ยแหละ เขาส่องคุณ เขากังวลหลายอย่าง เขากังวลแบบ เขาเป็นคนคิดเยอะ เขาห่วงภาพลักษณ์ แล้วเขาก็กลัวคนอื่นนะจะมาชิงคุณไปก่อนเหมือนกัน เขา เขาคิดว่าต้องมีคนอื่นมาแบบ มาชอบคุณ มาส่องคุณ ไม่ต่างกันอะไรเงี้ยนะคะ แต่เขาเชื่อมากๆค่ะว่าเดี๋ยวคุณกับเขาจะได้วนเวียนมาบรรจบพบเจอพลันแล เหมือนกับแบบพลันแลอะแบบเดี๋ยวก็บังเอิญเจอบังเอิญเห็นกันอะไรเงี้ย ค่อนข้างแบบไม่รู้อะว่าหวังลมๆแรงๆหรือว่าแต่คิดว่าพรหมลิขิตจะนำพาให้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง อืม หรือถ้ายังไม่ได้เคยเจออ่ะ เขาก็หวังว่าจะได้เจอกับคุณ แต่แตงกวาว่าเคยเจอกันแล้ว แนวโน้มคือคนที่เคยเจอกันแล้วนะคะ เพราะว่าไพ่บ่งบอกว่าตอนที่เขามองเข้ามาในตาของคุณอ่ะ โลกทั้งโลกหยุด คุณไหมช่วงนี้มันมันมีวลีอะไรอย่างงี้อยู่ใช่ป่ะถ้ามองตาใครแล้วโลกหยุดหมุน อะไรอย่างงี้อืมก็ประมาณนั้นเออเขาบอกคุณอย่างนั้นแล้วก็เขาลืมไปเลยนะว่าเขาอยู่ที่ไหนตอนที่เขามองตาคุณอ่ะอืมโลกหยุดไงโลกหยุดหมุนอ่ะเออประมาณนั้นนะคะแล้วก็ทุกวันนี้เขาเฝ้าฝันถึงอนาคตที่มีร่วมกันกับคุณด้วย แล้วก็ จริงๆอ่ะเขาเขียนจดหมายหาคุณคงจะเป็นเท็กซ์ค่ะทุกวันนี้เนาะคงไม่มีใครเขียนจดหมายอ่ะก็คือคงจะเท็กซ์เตรียมจะหาคุณนะคะแต่ว่า เขากลัวเกินกว่าที่จะแสดงมันให้คุณอ่ะคือไม่ส่งหาคุณอ่ะอืมก็ยังลังเลลังเลแบบกังวลอยู่สิ่งที่เขากังวลเพราะว่าเขาคิดว่าเขาไม่แน่ใจว่าเขาว่าคู่ควรกับคุณหรือเปล่าแล้วก็ เขาว่า ตอนนี้กำลังมีเรื่องที่เขารู้สึกอ่อนแอและเปราะบางและกำลังก้าวข้ามอยู่เป็นช่วงเวลายากลำบากของเขาแล้วมันก็ยากสำหรับเขาด้วยในการที่จะมาแสดงความอ่อนแอต่อหน้าคุณเขาไม่อยากแสดงนะคะก็คล้ายๆอยากจะสื่อผ่านว่า เขากำลังไปจัดการตัวเองอยู่แล้วเขาไม่อยากมาแสดง part นั้นให้คุณเห็น เออแต่เขาห่วงคุณมากอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วเขาเชื่อว่าจะได้กลับมานะคะคุณได้หน้านี้ นี่ก็แบ่งเป็นสอง <laughs> หนึ่งตัวสองสองหัวก็ไม่ได้หมายถึงความหมายไม่ดีนะหมายถึงค่อนข้างมีความเป็นคู่กันนะคะแล้วก็เอ่ออันนี้บอกว่าทุกอย่างอ่ะจะออกมาดีแล้วก็จักรวาลอ่ะกำลังเหมือนกรุยทางให้พวกคุณอยู่ในตอนนี้เออเขาเชื่อแบบนี้นะคะโอเคตังกวาขอฝากไว้เท่านี้นะคะถ้าเกิดท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวบำบัดโคชชิ่งจิตวิเคราะห์ความฝัน ย้อนอดีตชาติบำบัด ทักมาที่แอดบ้านอิ่มสุภกะค่ะตอนนี้มีโปรด้วยนะคะก็ไปขอรายละเอียดได้แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังทุกคลิปทุกแพลตฟอร์มทั้ง Awakening Era และบ้านอิ่มสุภกะนะคะเราไว้พบกันค่ะบ๊ายบายค่ะคนที่เลือกไพ่กองที่สองหรือไพ่ใบนี้นะคะก็คนคนนี้นะคะ เขา มีลักษณะที่มั่งคั่งร่ำรวยเหลือเฟือเหลือกินเหลือใช้เออคล้ายๆกองหนึ่งตรงที่ว่า ก็น่าจะมั่งคั่งนะทั้งเอ่อคนที่เข้ามาติดตามคลิปตั้งว่าพูดอย่างนี้แล้วกันว่ามีแนวโน้มจะได้คู่มั่งคั่งแล้วกันเนาะคนที่คุณนึกถึงอ่ะอืมทั้งสองกองเลยค่ะมีความมั่งคั่ง เหลือกินเหลือใช้เลยอ่ะแล้วก็เอ่อถ้าเขาบอกคุณได้เขาก็จะบอกคุณนั่นแหละค่ะว่า เออไม่ต้องห่วงนะเราเหลือกินเหลือใช้แน่นอนแล้วก็ เขาเชื่อนะคะว่าคุณกับเขาว่ามีอะไรคล้ายๆกันชอบเที่ยวเหมือนกันชอบทานอะไรคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยมีไลฟ์สไตล์คล้ายๆกัน แล้วก็มีอย่างหนึ่งคือเขาอยากจะเตือนคุณเนาะว่าก็ระวังอย่าบริโภคอะไรมากเกินไปเหมือนกันนะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะแล้วก็ มีแนวโน้มเลยนะคะว่าเขาอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะคะ แดนไกลอ่ะอาจจะเป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่คนละจังหวัดอยู่คนละพื้นที่กัน ซึ่งแต่มันมีความเป็นอยู่ต่างประเทศเยอะมากเลยนะ เขาอะบอกว่าย่างก้าวข้ามแผ่นดินถิ่นสุวรรณน่ะ เออเขาเตรียมจะมาแผ่นดินสิถิ่นสุวรรณแล้วอะจะเข้าสุวรรณภูมิแล้วประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ ขอเพียงความรันจวนแห่งชีวาการเทิน โอ้ยคิดถึงโหยหาไม่ไหวแล้ว คิดถึงกลิ่นน้องนาในวันเนี้ย ความรันจวนใจรันจวนจิต เออ แล้วก็ เขามีความเป็นคนแรงๆ อันนี้ตั้งกว่าเปิดให้เยอะกว่ากองที่หนึ่ง เพราะว่ามันมีคำแรงๆเยอะมาก อ่ะ แล้วตั้งกว่าก็เลยขยายตรงแรงๆนี้นะคะ ขอตีความให้ว่า เขาอาจจะโกรธใครบางคนที่เข้ามาดูทำท่าก็รอก็ติกหรือดูจะชอบคุณอะไรอย่างเงี้ย เขาหวงนะคะ เขาแบบค่อนข้างเป็นคนมีความแรง เวลาถ้าเกิดเขาไม่พอใจ เขาอาจจะเป็นคนพูดดูห่ามๆหน่อยอ่ะ เขาไม่ได้จะมาหามหรือโวยวายกับคุณนะ แต่เขาจะเป็นแบบนั้นกับคนที่แบบดูจะเป็นคู่อริของเขาอ่ะ เขารู้สึกแบบไม่ ไม่ ไม่ใช่สิแกมันแบบ ไม่ได้ดีอะไรอย่างเงี้ย เออ เออ เขาสู้อ่ะ เขาสู้ เขาสู้คนอยู่ แล้วพอมาขยายอีกทีนึงก็บอกว่า ไม่เหลือเผื่อจิตคิดถึงใคร ก็คือ เขาว่ามีใจเดียวให้คุณ แล้วเขาก็อยากให้คุณอ่ะ ไม่เหลือเผื่อจิตคิดถึงใครเหมือนกัน เขาห่วงนะ อ่ะ พูดว่าอย่างนี้ แล้วก็เขาบอกว่าคุณทำให้เขาว่ารู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ร่างกายของคุณอ่ะ มันเป็นแบบ ชิ้นงานศิลปะเลย <laughs> คือสวยงามอะเนาะ แล้วก็ส่วนจิตวิญญาณของคุณน่ะ ก็คือชิ้นงานของสวงสวรรค์ เอออะดีทั้งกายทั้งใจอะประมาณนั้นนะคะ เขาจะบอก you are so damn beautiful <laughs> เขาเขียนอย่างนี้จริงๆนะ เออ เห็นปะ คือคุณน่ะสวยมาก ถ้าเป็นผู้ชายก็หล่อมากนะคะ ที่แบบทำให้ฉันน่ะ ฟรีซไปเลยแบบตัวแข็งไปเลยแบบทำตัวไม่ถูกไปเลย แล้วก็กลัว กลัวว่าตัวเองจะดูโง่งี่เง่าไปเลย ทำตัวไม่ถูกอะไรอย่างนี้นะคะ อืม คลั่งรักพอกับกอง กองที่หนึ่งเลยนะคะ ต่อมาเขาก็บอกว่าเขากลัวด้วยนะว่าคุณจะปฏิเสธเขา อ่า ดูเหมือนกับคุณจะมีตัวเลือกที่ทำให้เขาโกรธด้วยนะ แล้วก็เขาว่าไม่สามารถหยุดรักคุณได้เลย ไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหนก็ตาม อืม ก็ลองไปประมวลหรือเชื่อมโยงดูเนาะว่าทำไมเขาจะต้องมาหยุดรักคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม อาจจะเคยมีกรณีอะไรหรือเปล่า อ่ะสุดท้ายนะคะแตงกวาเปิดจากหนังสือเล่มนี้นะคะ ได้หน้านี้ อันนี้หมายถึงเหมือนคำมั่นสัญญาประมาณนั้นนะ ก็เขาบอกว่าจดจำไว้นะว่า เออเรามากันไกลแค่ไหนแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เขาจะมาทำตามสัญญาอ่าประมาณนี้ โอเคค่ะแตงกวาขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าเกิดท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวบำบัดโคชชิ่งจิตวิเคราะห์ความฝัน ย้อนอดีตชาติบำบัดทักมาที่บ้านเขียวนะคะ แอดบ้านอิ่มสุภกะค่ะ แล้วก็ตอนนี้มีโปรด้วยนะคะ ไปขอรายละเอียดได้ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แตงกวาในทุกๆแพลตฟอร์มทาง Awakening Era และบ้านอิ่มสุภกะนะคะ แล้วไว้พบกันค่ะ บ๊ายบาย